ปรางค์จระเข้หิน ตั้งอยู่ที่บ้านจระเข้หิน ตำบลจระเข้หิน อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ก่อด้วยอิฐและหินทราย ปัจจุบันพังทลายเป็นโนนดินและกองหิน บริเวณรอบๆโนนหิน มีร่องรอยสระน้ำล้อมรอบ มีทางเข้าทางด้านทิศตะวันออก ไม่มีร่องรอยของฐานปราสาท แต่พบร่องรอยของกรอบประตู เสาประดับแปดเหลี่ยม ฐานรูปเคารพ และองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมอื่นๆ ซึ่งพังทลายบนผิวดิน มีการกำหนดอายุสมัยราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ขอบคุณข้อมูลโดยสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาครับ
ตรงนี้เหมือนเป็นลักษณะคูน้ำล้อมรอบกับปราสาทครับ